สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านดูสิครับ ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับนี่แต่ก็ยังเงาพอให้เห็นอยู่เห็นรอยดำปีชัดเจนอยู่ที่สีทองนี่นะครับท่าน เพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างนะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับ คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับแต่ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาครับท่านทำงานไปด้วยนะครับ ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามอาการนะครับสำหรับเหรียญนี้ เรามาดูซิว่าเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับถ้าติดแล้วก็มีเฮแน่นอนครับถ้าใครมีอยู่ในมือในตอนนี้นะครับท่าน พี่กับดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจับไว้นะครับมือมันรูดออกไม่ทันครับ นี่ครับประเทศไทยอักษรวิวพ.ศ. 2547ครับท่าน2547นะครับ สำหรับปีพ.ศ.นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนน้องท่านรอแป๊บนึงนะครับผมดูคู่มือก่อนนะครับ สำหรับ จำนวนการผลิตกับปี 2547 นี้จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหกับ 62 ล้านเศษๆเลยครับท่าน ในระดับ UC นั้นก็อยู่ที่เหรียญละ120 บาทครับท่าน120 บาทแล้วนะครับสำหรับปีพ.ศ.เนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ 20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ